อันนี้ไม้มะค่านะครับ โอ้ โอ้โห
ค่าเดี๋ยวมันสวย เรื่องแพงอ่ะ เนี่ย
ถ้าทำไม่ใหม่เนาะ ขัดใหม่ทำใหม่
ในด้านล่างนะเนี่ย
ฮะ
คนสวยก็นี่
เหรอ
ตัวนี้ด้านล่าง มะค่าโมงก็สวย โอ้โห
สวยแล้วก็ราคาสูงด้วย
ราคาสูง
เนี่ยลุงขายราคาถูกมากเลย ไม้มะค่าโมงนะครับผม
หนา 3 นิ้วอ่ะ
หนา 3 นิ้ว
นะ
โอ้โห ยาวก็
2 เมตร 50
2 เมตร 50 ยาว2 เมตร 50นะครับ ส่วนกว้างก็ประมาณสัก
หัวนี้ 90อ่ะ
ประมาณเอ้าประมาณตีไว้90นะครับ
90
หัว ส่วนปลายก็ประมาณสัก70 80เนาะ
ได้
ได้นี่นะครับ โอ้ยสวยสวยสวยเฉพาะแผ่นอย่างเดียวเราเปิดราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ครับผมแผ่นนี้
ต้องบอกเผื่อไว้
อ่ะ
8-9 พันแล้วก็ได้
นี่ครับผมมัน8-9 พันได้เลยอ่ะถ้าเผื่อท่านไหนสนใจทักหาลุงหมูเสียได้เลยนะครับถือว่าถูกมากนะครับธรรมดาเขาขาย60,000 70,000เอ้ย
ใช่หมื่นกว่า
หมื่นกว่า แต่ว่าเห็นโอ้ยเดี๋ยวเผื่อท่านไหนสนใจนะครับผมเดี๋ยวมาสอบถามแอดมินได้นะครับผมเนี่ยสวยมากไม้มะค่าครับ